เชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำป้ายแนะนำนะครับ ป้ายแนะนำมีสามประสีคือ สีน้ำเงิน สีขาว และสีเขียว วันนี้เราจะเอาแค่สีน้ำเงินกับสีขาวกันนะครับ
อ๋อ
สีเขียวเอาไว้อาทิตย์หน้า
ครับผมเอาน้องโปรดนั่งเลยครับให้กำลังใจ
มา ป้ายแรกครับ
เชิญครับ สีอะไรครับ
ป้ายห้องน้ำข้างหน้าสีน้ำเงินก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้โปรดคิวที่สองเออ
นี่ ต่อไป
อ่ะ
ป้ายรถจักรยานและรถจักรยานยนต์ หรือที่เราเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ชิดซ้าย
ครับผม โปรดนั่งข้างหลังนั่งข้างหลังอ่ะข้างหลังปึ๊บนั่งข้างหลังเออ
ป้ายที่สาม
ครับผม
ป้ายทางหลวงชนบท สมมุตินะครับว่ากกหนึ่งสองสามสี่
กกเออจังหวัดอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวกกกกจังหวัดอะไรกลาง
ไม่น่าใช่
กก ขึ้น
สมมุติเขาสมมุติมามั้งครับ
แล้วหอสมมุติอาจจะใช่ครับ
ต่อไป ป้ายชื่อทางแยก อินโดจีนนะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
อ๋ออยากอินโดจีน
ต่อไป สีขาวนะครับ ป้ายบอกป้ายชุดหมายเลขสายทาง สี่ศูนย์หนึ่ง จำไว้นะครับว่า ป้ายหมายเลขสายทางที่ขึ้นต้นด้วยสีคืออยู่ภาคใต้นะครับ
อ๋อใช่หมายเลขสี่ถ้าหมายเลขหนึ่งเลยครับ
ต่อไป หมายเลขหนึ่งอยู่ภาคเหนือครับ
หมายเลขสองนะครับ
ภาคอีสานครับ
โอ้เยี่ยมปะหมายเลขสามนะครับ
ภาคกลางครับ
หมายเลขสามทางทางตะวันออกเปล่าชลบุรีระยองเนาะหมายเลขสามครับผม
ต่อไปป้ายข้างหน้ามีสนามบินนะครับ
เยี่ยมครับผม
ต่อไป อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ
นี่ไง หมายเลขหนึ่งนี่ไปทางเส้นไหนครับภาคอะไร
ไปทางแถวแถวภาคเหนือนะครับ
ถูกต้องครับผม
ต่อไปป้ายบอกจุดหมายปลายทางอันนี้อุดรธานีอีกอีก สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ จะถึงอุดรธานี
ตัวเลขข้างหลังคืออะไรครับอีกสี่สิบหกกิโลใช่ไหมครับผม
ครับ
เยี่ยมครับผมอ้าวครับเอาลาก่อนครับเอาเอาลาลาลา
ต่อไป อ่ะอย่าลืมกดติดตามให้ถึง สี่ร้อย ผู้ติดตามนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเยี่ยมครับ